จะเป็นอย่างไรถ้าหนึ่งหน้าเปลี่ยนได้ สิบสอง ทรง EP แปด มาดูกัน Body Wave Body Wave Body Wave นี่ก็เป็นการดัดอีกเช่นเดียวกัน คล้ายๆ pin curl แต่ว่าดัดแบบให้มันเพียงเพื่อให้มันมี swan มีดูมี shape มากขึ้น ในช่วงที่เราปัดลงมาหรือปัดขึ้นไป ไม่ถึงกับเอ่อ pin curl ซึ่งมันจะหยิกมากกว่าเอ่อ body wave จะเป็นเหมือนคลื่น เป็นงองอโค้งๆ เป็นการดัดเพื่อให้ดูดีนะฮะมันก็จะรองลงมาจาก pin curl นิดหนึ่ง ก็ทำให้ดูหน้าตามีอะไรที่น่าสนใจขึ้นนั่นเองเออมี volume มี shape ความโค้งอะไรพวกนี้เข้ามาดึงดูดความสนใจมากขึ้น ก็คล้ายกับผมหยักโศก แต่เป็นหยักโศกแบบอ่อนๆมากๆ นั่นเอง มันก็เหมือนส่วนที่มีขวัญเสร็จแล้วมันก็จะดันขึ้นแล้วก็เหวี่ยงลง นั่นก็คือการดัดแทนขวัญที่ชาวยุโรปเขามีหรือคนอื่น บางคนก็จะมีขวัญอยู่ด้านหน้านี่แหละ นั่นคือการถ้าคนไม่มีเขาจะดัดโดยการใช้ body wave ดัดให้มันมีตัวดันขึ้นข้างบนทำให้หน้าดูเรียวขึ้น นั่นเอง ก็จัดกันไปไม่ว่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคอมมาหรืออะไรก็ดัดได้เหมือนกัน แบบ body wave เจอกัน